อ่ะต่อไปครับท่านผู้มีเกียรติเป็นลูกชายทั้งสองคนเป็นเน็ตไอดอลที่มีชื่อเสียงนะครับโอ้ปัจจุบันนี้นี่เน็ตไอดอลเนี่ยมีความสำคัญมากคนแรกเอาใครก่อน ให้พบกับน้องลาต้านะครับน้องขนเพชรลาต้า น้องขนเพชร อ่ะ มาเลยขนเพชรลูกปรบมือดังๆให้กับขนเพชรหน่อยครับ ที่จริงก็ชื่อน้องเพชรนะครับไม่ใช่ชื่อขนเพชรแต่ไอ้ก๊อตไอ้เจ้าก๊อตมันไปเรียกขนเพชรคนก็เลยเรียกขนเพชรกันทั้งประเทศ เป็นเน็ตไอดอลครับ
สวัสดีครับ
โอ้มาตรฐานเลย
สวัสดีครับป๋า
สวัสดีลูก ป๋าจิมมี่ด้วยลูกท่านประธานจัดงานด้วยลูกนั่งอยู่ข้างหน้า
สวัสดีครับ
ลาต้าจริงเหรอ
ก็นั่นน่ะสิป๋า
ลาต้าคนเวลาลาต้าเนี่ยครับไม่ใจไม่อยู่กับตัวนะเราคิดอะไรไว้เนี่ยก็จะเอาแบบนั้นจริงไหม
จริงสิควยทองมึงอ่ะ
บางทีเราก็ไม่ควรนะ แต่กูจิ้มไปแล้วทำไงได้ล่ะร้องเพลงดีกว่าลูกเพลงอะไรที่เตรียมมา
มาลัยน้ำใจดีกว่าป๋าดึกแล้วร้องเพลงช้าเดี๋ยวเขาง่วงนอน
โอ้แต่เธอร้องเพลงช้าเพราะ
จริงแล้วป๋าอยากฟังเพลงอะไรอ่ะ
ไม่แบบสมมุติร้องเพลงช้าแบบว่าหวานหวานแบบว่ากระท่อมของพี่อะไรเงี้ยเนี่ยลองโชว์เสียงโชว์เสียง
ได้เลย ได้
มันจะมาแอมทำไมล่ะ
กระท่อมของพี่เดี๋ยวนี้ ไม่มีเจ้า แล้วรักโบยบินดูสิ้นแวว รักลาจากแล้วไม่มา
น้องดิ
ก่อนกระท่อมไพร เคยมีขวัญใจหุงข้าวปลา เสร็จจากท้องไร่ ไถนา เคยได้กินข้าวกับสาว เนียกลอ
ออกมาเดี๋ยวอยากให้ร้องไอ้แบบที่แบบ
ได้ครับป๋า
ได้แบบนั้นนี่มีอีก
โอ้ นิ่มน้องแม่ทองพันช่าง พี่นาขอสั่งนะ ก่อนบวชใจ วันนี้แล้วหนอพี่ขอลาน้อง หวังใจอย่าไม้ปอง ห่มผ้าไตร ปฏิบัติแบบองค์ พระสงฆ์ไทย
ว้าว
ว้าว
กูชงไม่เก่งเหมือนไอ้นุ่นแต่ไอ้นุ่นมันจะชงเก่งกว่ากูเยอะเลยเอาเพลงอะไรนะลูกวันนี้ร้อง
มาลัยน้ำใจครับ
มาลัยน้ำใจ
ใช่ครับ
นี่ไม่บาจีนะ
ไม่แล้วป่า
ดีมากเลยเอาเต้นให้สนุกสนานนะลูกนะ
ได้ป่าจะพยายามแล้วกัน
น้องก๊อตครับ ตัวละ 50,000
มาตีแล้วมาเป็นแฟนพี่เธอมาลงมา เร็วเร็วไวไวเรามารักกันใหม่อย่าเพิ่งราหัวใจชายว่างขอเชิญรอยช่างมานั่งตีลังกามาได้มาเสียมาเป็นไม้เดียของพี่ก็มา มาไล่ลอยวนในคลองจะล้นพอชายมาไล่น้ำใจของแฟนแกให้ล้นลามเรารักกันจริงจะทอดจะทิ้งลงก็ตามอย่าเพิ่งใจดำเป็นแฟนประจำเถิดหวานตา บ้านใกล้เรือนเคียงเคยฟังแต่เสียงชายครวญเคยชมชื่นชวนไม่น่ามาด่วนตัดสัมพันธ์เอารักมาคืนไปรักคนอื่นทำไมกัน นาวาสวรรค์มารักจอมขวัญแล้วกันดา ลืมหนุ่มหน้ามนอย่าเพิ่งลืมคนขี้อายเดี๋ยวนี้เป็นหมายเพราะแฟนมานายมาแน่ ชาจะดีไม่ต้องทาสีก็คงแดง ค่าตัวไม่แพงเพราะไม่เคยแข่งราคา เมียพี่มีชู้วงการเขารู้กันดีเขาไม่ปราณีนักร้องอย่างพี่บุญน้อยมัวร้องเพลงเพลินคู่รักเลยเหินลมลอยอย่าเพิ่งใจลอยสงสารพี่หน่อยนะการดา โอ้โห มาตีแล้วมาเป็นแฟนพี่เธอมาน้องมา เร็วเร็วไวไวเรามารักกันใหม่อย่าเพิ่งรา หัวใจชายว่างขอเชิญรอยช่างมานั่งตีลังกามาได้มาเสียมาเป็นไม้เดียของพี่ก็มา คุณปู่คุณย่าคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายลืมแล้วหรือไรหรือมีหลานใหม่เดี๋ยวนี้ partner ที่รักอย่าเพิ่งรีบรักไมตรีลองมารักอีกสักทีเดี๋ยวนี้มีดีไม่แหกตา เป็นไม้มาหลายเวลาเราขาดคู่ค้าประจำคนทุกข์ระกำไม่มีแฟนพรำนอนเธอใครรักชายจริงรับรองไม่ทิ้งทอดเธอจะซื่อจนเซอชะโอละเนอชะโอ ละชา ขอบคุณแฟนๆที่ยังเหนียวแน่นเป็นแฟนพี่ชายด้วยความเต็มใจสงสารเขาไม่เอาบุญเพราะทุกที่ปาทาสงสารพี่นะจะขอบคุณช่วยรับการุณอย่าให้ขาดทุนเรื่องสีกา มาสีมาสีมาเป็นแฟนพี่ไม่มีขาดทุนหญิงใดใจบุญช่วยทำให้อุ่นหัวใจน่าชื่นตาบ้านถ้าแฟนสงสารพี่ชายหากพี่ดังอีกวันได้รีบหมายใจ และไม้ตา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่ สวัสดีครับผม สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ ถ้าไม่มีเสียงกรีดผมจะไม่ทกคอขึ้นเลย
แม่เอ้ยแม่นี่เป็นคนที่นี่ค่ะ
เป็นคนที่นี่
ตาบานกูควายกอมเปรตอยู่วันนะคะ เอ้นี่ไก่นี่กาใจมั่งนี่ค่ะ บอกไอ้กูไปขึ้นแต่งตัวร้องเพลงได้เลยได้จุดเปรตเปรตมาตะค่ะ เห็นไหมไอ้เด็กกาใจไหมค่ะ
ครับ
มันยังคนเลวหรือจะกูเจอเลยข่อยตาเล่นะคะ
ใจเย็นๆก่อน เออ
เฮ้พี่เอกเลยต้นไปอยู่ไหนมา
เออ
เฮ้เพื่อนรอตั้งนานเลวนี้
สวยสวยมากจุดนี้
นี่จุด สวยมาก สวยมากนี่สวยมาก
สวยเหมือน
สวยเหมือนเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อะไรไม่ได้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 
ใจเย็นใจเย็น
อีนี่เป็นอะไรนี่ค่ะ
หลับตา
ไม่จะไม่ได้ตอบออกฉันก็ตัวเดียว
หลับ ตอบพวกกูเลยแล้ว คนนั้นตอบนายบอดดำดังเปรี้ยเลย
เฮ้ตอบว่าตื่นแล้วกันเนอะค่ะ
ยัง
แม่เอ้ยแม่กูไม่อยู่ค่ะ
เอ้า
กูควักราคาที่กัน
มึงปัดเวลาดุดมึงมีปัญหาได้กับกูแล้ว
ท่านบอกว่าให้ท่านร้องเพลงใช่ไหมครับพี่เอก ติ้งนี่จุดที่ท่านเตรียมมาอยู่ค่ะ
ถูกต้อง
ไม่รู้จุดว่าก๊อปหลอกกู
มันซวยอะดุดซวยเฉือตา
ใครบอกว่าช่วย
นี่คนปัดลุงว่าซวยเพเปียวว่าซวยตบมือทีครับเห็นไหม
ไอ้โบตีบอกว่าช่วยนะตอนนั้นจันต้นแล้วใครไม่ได้ละกูยันไอ้อกเตะค่ะ
อันใส่ไปเทวาคนเล่แบบนั้นน่ะ
ป๋าหนู ไปที่ห้างป๋าได้ไหมอ่ะอยากได้ชุดใหม่อ่ะ
โอ้ยของป้ามีเยอะผ้าส่วนมากเดี๋ยวเขาป๋าจะให้มาเป็นมัดเลย
จริงเหรอ เฮ้ย
เป็นผ้าขาวล้วนๆผ้าขาวได้ดิบนะผ้าขาวได้ดิบ
กาบนปลา
ถือว่าป๋าบริจาค
อ๋อแสดงความบริสุทธิ์
เอามาห่อช็อปนี่
ใส่มาบนปลาทักซี่รูปกันนะคะ
คนมาตรวจมึงเลยตรวจไอ้กูล่ะ อ่ะก๊อต
ครับผม
ขนเพชรแล้วน้องก๊อตร้องเพลงอะไรได้
ก็ร้องเพลงได้ป่ะเป็นการร้องโชว์ครั้งแรกในชีวิตเลย
เอาเถอะมึงจะร้องโชว์หรือไม่โชว์กันแล้วแต่มึงเลย
โอเค
เดี๋ยวร้องเพลงเป็นนะ
ร้องเพลงเป็นครับผม
แล้วนี่ถามจริงพวกนี่ได้ดูวิดีโอมั่งป่ะดู
แม่เอ้ยแม่
เป็นแฟนคลับ
แขวนครับเลยค่ะ
กูต้องเล่มาร์กเลยกูต้องเข้าไปเล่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 
เฮ้ฉันเสพติดหมากะฉันชอบตีอีคนเป็ดเนี่ยค่ะที่โดดน้ำมันค่ะ รู้สึกว่าไอ้น้ำมันตื่นไปทักฮิตนะคะ แต่ถ้าไม่โดดโบเคไม่รู้ค่ะ
โอ้
เนี่ยกูกาวว่าป้าไปบอกแค่ต้องกูแยง
แล้วคอยตาเล่ตะค่ะ
ไรอะ
เลือดแต่แววค่ะแววค่ะ กูบอยตาเจงเลยนะ
ในยุคนี้สมัยนี้เนี่ยสังคมสมัยนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยว่าในอินเทอร์เน็ตมันทำให้คนดังได้ชั่วข้ามคืน
ค่ะ
แล้วทำให้คนเลวร้ายได้ชั่วข้ามคืนเช่นกัน เพราะฉะนั้นเวลาคนจะเสพคลิปเสพวิดีโออะไรต่างๆเนี่ยต้องดูดีๆอย่างสมมุติว่าวันหนึ่ง
ใช่
ผมตบ ขนเพชรแล้วเขาเอาไปลง ว่าเอกชัยตบขนเพชรหน้าเวทีเลยตบแบบด่าขนเพชรหน้าเวทีแต่อีตอนขนเพชรด่าแม่กูไม่ลง อย่างเงี้ย อันเนี้ยสำคัญเพราะคนไทยเราเวลาจะเล่นอะไรไม่เคยรู้เรื่องกฎหมายก่อนนึกอยากจะเล่นก็เล่นแล้วไม่รู้ว่าพรบคอมพิวเตอร์เขาผิดอะไรอะไรบ้างตรงไหนบ้างโน่นอาภาพรไม่ต้องคนอื่นน้องสาวกูจะชัดตื่นขึ้นมา
ฟึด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 
แล้วผู้หญิงตอนนี้นะคนไทยทุกคนเลยอินเทอร์เน็ตล่มสักครึ่งชั่วโมงกูว่าลงแดงตายกันมั่งเอา
ค่าเรื่องจริงค่ะ
จริงๆเลยอยู่อย่างเงี้ย
ฟึดฟึดฟึด
ไอ้ยะไอ้ยะ
ทางเอาทาง
ชู
ทางนะทาง
ตอนนี้มืออยู่อย่างนี้แล้วอาภาพรมืออยู่บนเนี่ย
นิ้วล็อก
กูไม่ นิ้วล็อกอยู่บนเนี่ยแต่ว่าหน้ามันน่าจะไล่เหลือง
โอ้
ไม่ใช่เท้าแต่รุดนี้อย่างเดียวผมมันไม้พวกก็เลย
ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอะป๋า
จะไปรู้เลยเอ้าไหนก็เธอร้องเพลงอะไรลูก
อยากร้อง30ยังแจ๋วได้ไหมป๋า
โอ้เหมาะสมเลยนี่ตอนเนี้ยประธานจัดงานเลยถือว่า30ยังแจ๋วยังสวยวิ้งอยู่เลยลูก
อ่า
ได้เลยครับผม
นี่ไม่ใช่ว่ามองไกลก็สวยนะเข้าไปใกล้ๆยังสวยกินขนมจีนนึกชื่อขนมจีนไหมป๋ากิน
กินขนมซื้อนมจีนให้ป๋ากินด้วย
เลี้ยงขนมจีนกูเลย
เลี้ยงขนมจีนป๋าเลย
กับผัดหมี่
ผัดหมี่
เอาอะไร
แม่เอ้ยแม่อยู่ไว้ บ้านอยู่ไว้ขี้แรงกลางค่ะ เฮ้ยแต่ปัจจี้คนมังตี
อะไร ผัดหมี่
ผัดหมี่
ผัดอะไรผัด
ผัดหมี่
มีภาษากลางเรียกหรือว่า
มี ผัดมี
ผัดหมี่
ผัด
หมีปากพนัง
หมีปากพนัง
โอ้มาทานเลยกินแล้วติดเลย
กินแล้วติดเลย
ติดใจใช่ไหมคะ
ติดมือ
ฮะ
ยิบตึงติดมือซ้ายยิบมือซ้ายติดมือซ้ายยิบมือขวาติดมือนี่กูสั่งประธานไปแล้ว
ใช่ค่ะ
สั่งว่าลงไปคุณเดี๋ยวช่วยสั่งให้ปีสัก3โคม
โอ้ไม่เอ้ยเอามากินนะคะ
เอาไปดักนอกต่อเช้า
น่ารู้ว่ารอจังเล่นผีเศร้าผีกุนเลย สนิทกำลังดูจักผีเศร้าสวัสดีค่ะ
นี่เขาซื้อนมจีนมาแต่คอนมาให้กูกิน
แมวเอ้ยแม่เป็นเส้นพี่นุ่มจีนเจ้า
นมจีนมันแหม่มึงไม่เป็นเส้นเลยกูไอ้ อีดุดตายายมึงนมจีนก็เป็นเส้นเลย
เดี๋ยวกูเล่นพิษมาว่ะตู้
ตายายน้อยมึงอ่ะนี่นมจีนถ้าผัดลุงนี่ข้องผีแม่
ก้องป่าเมก้องป่าเม
โอ้เจ้านี่ก็แล้วแต่อารมณ์ดีก็ค่ายอารมณ์ไม่ดีก็ไม่ค่าย
โอ้
ใครบางทีกูขับรถมาตั้งแต่ยู่ผัดลุงขับรถมาแต่สงขลาบางทีมานอนนี่เผยมากินนมจีนปลาแม่
ค่ะ สิค่ะ
ร้านเปล่าก็ไม่ค่าย
นี่เลยไงพอเล่นเรื่องนะนมจีนแม่ลาวกับพี่ค่ะ
ได้แล้ว
ฉันถูกโพดด่าร้านนมจีนแม่นี่อะค่ะ ไม่รู้กาเต้ยเปรตได้โพดด่ากูว่ายิ่งจังจังว่า ไม่รู้มาไหมเนี่ยแต่กูตอบไปคว่ำลงค่ะ
เออ
ซอยว่าเพื่อว่ายิ่งเบิด
พอเนี่ยมโนราตัวย่อมโนราที่ตัวย่อว่าดอเด็กและปากตายนี่มีกูคนเดียวนี่ดักดูดค่ะ
มันเนี่ยนะ
เชิด หยิ่งมากหยิ่งมากมากดังยิ่งกว่าดาราดังช่องสามรังคออีหยักนะ พอคำทุตายกันฉันเจ็บกับเฮกะ
มันว่าเพื่อ
อีมาเย็ดค่ะ เนี่ย เฮ้ยกับมันทีเดียวเฮ้ยกูเฮ้ยดูกูเฮ้ยมั่งนี่พอเห็นมากูวิ่งปักเดียวค่ะ ขี้คลาดค่ะ พี่วิ่งปักเดียว มั่งนี่โดนในวัดไม่ได้เลยค่ะต้องให้ป่าไปกันกูมนพอล่วงเดินค่ะมาวัดมึงหยิกตายโอ้โหเยือนมันด่ากูอีมาก
ยังไงพี่ โอ้
แต่เชื่อไม่เลยฉันขี้คลาดมากเลยตอนนี้เห็นมากกูไหวค่ะ
ครับพี่น้องต่อไปก็ฟังจากน้องก๊อตเพลงมา
บาย
มา ป๋าเป็นด้วยคน
จามทิพย์อย่างแจว
30ยังแจ๋วป๋า
มาเลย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 30ยังแจ๋ว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ พอสาบอายุควันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปริบๆน้องอายุ30ดู สวยยังติ่งยังตึงตึงตังละน้องเอ๋ยขาวจางขาวเหมือนดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยมาป่วยยังมองตาแป๋ว อันโทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30ยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้าจี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมาเอาเมื่อตอน 2 หยิบ30ดูสิยังสวย
โอ้ โตแตกมันไม่ใช่อ้อม
โทใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว
แล้วจะจนหน้าจี
โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตาละน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน30
โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ30ดูสิยังสวย
เจ้าป่าเจ้าเข้าเจ้าตีเจ้าทาง บางทีเด็กมันไม่ได้ตั้งใจ บางทีเด็กมันเผลอมันพลังมันไปเหี่ยวพิษพลาดก็อภัย